ไม่ผิดหวัง
ค่ะร้อยเจ็ดสิบกับเก้าสิบ เป็นสอง
ค่ะ ปลากระพงชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกสองตัวนะคะ แล้วจะมีหมึกกะเพรา มีให้ทาน ได้ค่ะ หมึกกะเพรา
บอกกินตัวละร้อยนะ เอาไม่มีตังค์
ทำไมอ่ะ
ไปเอานี่ตัวละร้อย เขาไม่ใช่เจ้าของว่าให้ไม่ได้ แล้วพ่อมาแล้ว อะไรคะ
ไม่มีค่ะน้ำจิ้มไม่มี ถ้ามันติ๋มไม่ได้ใช้เลยละพี่ขอโทษทีค่าปลามันดุ ครบนะคะ
แปดสิบ แบงค์อะไรเนี่ย สี่สามสอง แบงค์ไทยเนี่ย สามสองอันนี้เป็นสาม หกร้อยสี่
น้ำพริกเจ็ดสิบนะคะแล้วเหลือเดี๋ยวเหลือปลา อืม ใส่เกินไปให้แล้วนะ นั่นค่ะแต่มีปั๊บอย่าง หกตัวค่ะ
ขอโทษค่ะ
อืมวันนี้กุ้งสวย
พี่กดโทรศัพท์ขึ้นที่เล่นได้เลย
คิดตังค์ให้แม่ค้าทีนะ แม่ค้ารบกวน
เอาเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ
จะดูตัวที่แน่นหน่อย เพราะมาวันนี้โปรนั่นน่ะ
น้ำพริกกะปิ
อันนี้ ร้อยหนึ่ง
เอาอะไรดูอะไร เดี๋ยวค่ะปลาหมึกหกตัว
ทั้งหมดหกตัว
ปลาหมึกหกตัวตัวละเจ็ดสิบ
ค่ากล่องไม่ต้องคิดนะปานให้พี่ไป
สี่ร้อยยี่สิบ
แล้วก็มีอะไรอีก
อันนี้ที่หนึ่งนะครบนะ